สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในสวนยางค่ะ วันนี้จะมาดูต้นยอเถื่อนนะคะ ยอเถื่อนก็คือยอป่านั่นเองค่ะ แต่ชาวภาคใต้เรานะคะ ถ้าเป็นของที่เป็น พันไม้ที่ไม่ใช่พันธุ์ เป็นสายพันธุ์ที่นี่ สมัยใหม่เขาจะเรียกว่าเถื่อนนะคะกล้วยเถื่อนไก่เถื่อนอะไรอย่างเงี้ย ไก่ป่าก็ไก่เถื่อน กล้วยป่าก็ปะ กล้วยเถื่อน อันนี้ก็คือยอเถื่อนหรือว่ายอป่านั่นเองค่ะ เป็นต้นที่ใหญ่มากนะคะ ต้นนี้มีอายุ 20 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็มีแขนงนะเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อน เป็นต้นเดียวนะคะ แล้วก็ตัดให้มันขึ้นแขนงไปแล้วทีนี้ มันจะสูงมากเลยค่ะ โน่นค่ะ 10 กว่าเมตรเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ต้นยอนี่นะคะ มีประโยชน์มากมายจริงๆค่ะ ยอป่านี่นะคะ หลักๆเลยนะคะ อย่างไม้ที่เราเห็นนะคะ เล็กๆเขาจะทำไม้เท้าเขาบอกไม้เท้าต้นยอนี่จะเป็นมงคลมากเลยค่ะ คนที่ถือต้นยอเนี่ย เป็นไม้เท้าที่มีน้ำหนักเบาด้วยนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ต้นยอประโยชน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต้นยอคือรากของยอเนี่ยนะคะนำไปทำเป็น ย้อมผ้านะคะ ย้อมผ้าสีต่างๆได้นะ เป็นสีแดงเป็นอะไรเงี้ยนะ เอาไปย้อมเป็นสี แล้วก็ถ้าเราผสมเป็นเราก็จะได้หลายสีนะคะ มีตัวอื่นมาช่วยเสริมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วการ ยอดใบอะไรเงี้ยค่ะนำไปกิน นำไปทำอาหารได้นะคะ อย่างยอดอ่อนๆหรือว่าลูกของยอเนี่ย เอาไปจิ้มน้ำพริกอย่างเงี้ยได้ค่ะ สำหรับการรับประทานนี่นะคะ ยอก็เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นใบอย่างเงี้ยเด็กเป็นเหานะคะ เรามาตำผสมน้ำเอาไปพอกเหาคล้ายๆกับใบน้อยหน่าได้เลยค่ะ ส่วน ยอดอ่อนลูกอ่อนนี้ก็ทานได้นะคะ ทานเอาไปจิ้มน้ำพริกหรือเอาไปแกงอย่างนี้ก็ได้ด้วยค่ะ แต่คนไม่ค่อยนิยมรับประทานกันสักเท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่งปัจจุบันต้นยอป่าหายากมากๆแล้วค่ะ มีน้อยมากเลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าทางอีสานส่วนใหญ่เขาจะใช้ยอเป็น ไม้ที่สำหรับขึ้นยุ้งฉางข้าวนะคะ ที่เคยเห็นนะคะ อาจจะมีความหมายดีๆในการนำไปทำยุ้งข้าวด้วยค่ะ นี่ค่ะดูความสูงนะคะ อยากถ่ายให้เห็นด้านบนนะคะแต่ว่ามันสูงมากค่ะ นี่ค่ะ แต่พอดีมีต้นยางอยู่ด้วยค่ะ ใกล้ๆกันนะคะ ก็เลยได้แต่ใบตรงนี้ค่ะ นอกจากนั้นเลยนะคะ ต้นยอเนี่ย ยังนำมาเป็นยารักษาโรคได้หลายๆโรคด้วยนะคะ รากของยอเอามาทำตากแห้งแล้วไปต้มนะคะ เป็นยา ที่เขารับประทานกันก็คือ บรรเทาอาการของเบาหวานบางชนิดได้เป็นอย่างดีค่ะ สรรพคุณของยอมีมากมายเลยค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ เห็นใครใช้อะไรมากมายก็เลยรู้ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ไม้ยอจริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้ยอเป็นไม้เนื้อเบาเนื้ออ่อนนะคะ ไม่แข็งมากเอามาทำ ต้นเนื้อไม้เนี่ยเอามาทำเป็น ของใช้เครื่องประดับอะไรในครัวเรือนก็ได้ค่ะ และเพราะว่าชื่อของต้นยอก็มีความเป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะคะ ใครพกใบยอหรือว่ากิ่งยอไปก็มีความเป็นสิริมงคลใส่ในกระเป๋าสตางค์อะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ นิยมปลูกกันไว้หน้าบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกไว้ทาง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เวลาใครผ่านไปผ่านมาในพื้นที่ก็จะว่า ได้มีความเป็นสิริมงคลมากขึ้นค่ะ นี่ค่ะคือต้นยอเท่าคร่าวๆที่รู้มานะคะ